สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับน้องไก่มาฝากแนวทางดีๆให้พ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ว่าชอบแนวทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ เข้ามาในในช่อง Channel นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฝากกดติดตาม ตอนนี้นะครับ ได้สมาชิกประมาณ สองร้อย แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับหวยรัฐเอาขอโทษครับสำหรับหวยลาววันนี้นะครับ ผมจัดให้แบบเม็ดเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ สำหรับหวยลาววันนี้นะครับ ผมจัดให้นะครับ แปดสองหกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เลขสามตัวบนนะครับ แปดร้อยยี่สิบหกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ต่อไปนะครับสองตัวล่างนะครับ ผมจัดให้นะครับ ศูนย์สองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยี่สิบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับหวยลาววันนี้นะครับ ขอให้พ่อแม่มีพ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ